สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสวยงามเอาการนะครับเนี่ย จริงๆแล้วผมอยู่กับเหรียญเนี่ย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยที่จะได้ เจอได้เจอหรอกครับสำหรับปีพศนี้ นานมากแล้วนะครับผมจะได้เจอได้มานี่นี่ครับ ทั้งๆที่ผมได้มาก่อนหน้านั้นแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าเหรียญนี่ครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากสุดเลยครับเนี่ยผลิตน้อยหายากมากนะครับใน ในปัจจุบันนี้ครับ ยิ่ง ข่าวกองกษาปณ์บอกว่าเก็บเข้าไปเยอะแล้วอย่างนี้นะครับท่าน ผมเข้าไปในเพจของกองกษาปณ์นั่นแหละครับ หรือว่ากระทรวงการคลังเราเนี่ยนะครับท่านเข้าไปดูเขาบอกว่า เหรียญสำหรับเหรียญ ของรอเก้านั้นเก็บเข้าไปได้เยอะมากแล้วโดยเฉพาะพระเศียรเล็กครับเกือบจะหมดอยู่ลำมาล่อแล้วเขาว่าอย่างนี้ครับท่านแต่ผมรับรองว่ายังไงก็ไม่หมดครับท่าน มีทางเดียวที่จะ ไม่ใช้ของเหรียญรอเก้าได้อย่างเดียวก็คือยกเลิกการใช้ไปเลยครับมันถึงจะได้ครับ แต่ถ้าเมื่อถึงเวลายกเลิกการใช้จริงๆแล้วเราจะมาหาเก็บนั้นอย่าพูดเลยครับว่าจะเก็บได้ ถ้าท่านไม่เก็บตอนนี้นะครับ สำหรับปีพศนี้เป็นปีพศที่สวยงามมากนะครับนี่ผมเคยรีวิวไปไม่รู้กี่รอบแล้วครับเนี่ย แต่ที่ผมรีวิวไปมีแต่ดำปีครับ เหรียญนี้ผมทำการล้างมันหนึ่งรอบครับเนี่ยสวยงามการนะครับนี่ปีพศนี้ครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับ ทำการล้างมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ ผมก็เลยมาทดลองมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูว่ามันผิดแปลกแตกต่างกับ เหรียญที่ยังไม่ทำการล้างมากมายขนาดไหนครับจริงอยู่ ล้างแค่รอบแรกมันจะได้ประมาณนี้แต่รอบที่สองอาจจะเยอะกว่านี้รอบที่สามรอบที่สี่ครับท่านแต่สวยงาม ขนาดไหน ถ้ามันสวยงามมากกว่านี้แล้วนะครับท่าน อย่าไปล้างอีกนะครับอย่าให้ครบสี่รอบครับเอาปกติธรรมดานั่นแหละแล้วประวัติศาสตร์ของเหรียญจะหายหมดแบบนั้นมันไม่ดีนะครับท่าน นักสะสมเขาจะไม่สนใจเราอีกเลยนะครับถ้าเราส่งไปประเมินให้เขาประเมินราคาให้เขาจะไม่ดูให้ด้วยซ้ำนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยทำการล้างล้างแค่รอบแรกครับแต่ไม่ออกนะครับนี่ที่รอยปากกาผมจี้อยู่เห็นไหมครับนี่ยังไม่ออกนะครับนี่ ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับว่าดำปีอยู่ เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน ซูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกครับเป็นเหรียญสองสีลักษณะสองสี เป็นเหรียญติดกันนะครับท่านนี่แม่ สีเงินกับสีทองเนี่ยติดกันเป๊ะเลยครับ มันไม่เหมือนกับพระเศียรเลยครับที่จะเป็นห่างๆกันนิดครับมีรอยปุบรอยบี้บี้ รอยปุ่มรอยปี้อย่างกันอยู่ครับแต่นี่มันติดกันเลยครับเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามการนะครับเนี่ยทั้งทั้งที่ทำการล้างแค่รอบแรกเองนะครับท่านถ้าสองล้าง สองครั้งสามครั้งเข้าไปจะสวยงามมากกว่านี้แน่นอน เรามาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่ครับเห็นคมชัดเจ๋วมากเลยครับเนี่ยนี่ครับคมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองสลับเรียบครับ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเอยเหรียญสิบบาทเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทนะครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ยสวยงามกันนะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับท่านรู้สึกจะบางไปนิดนะครับสำหรับ ตัวหนังสือแล้วก็อักษรเบลครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านนี่ครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่เก้าครับเนี่ยสองห้าห้าสี่นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ และอีกจุดหนึ่งสังเกตตรงนี้ครับเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่แล้วครับเนี่ยดูดีๆครับเนี่ยแบบนี้ครับตรงนี้แล้วครับนี่จุดนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ราคาดีมากแน่นอนครับท่านไม่ต้องห่วงครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี นี่ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าราคาดีขนาดไหนครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นี้นะครับท่าน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่สามล้านเหรียญพอดีครับจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญพอดีพอดีเลยครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ สามล้านเหรียญพอดีพอดีเลยครับท่านสามล้านเหรียญนะครับ ตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาจากสองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยบาทไปเรียบร้อยแล้วครับท่าน ขยับขึ้นมาถึงสูงถึง สามร้อยบาทแล้วครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ส่วนผ่านการใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับน้อยๆตกอยู่ที่เหรียญละ เท่าไหร่ครับ มองไม่ชัดครับเนี่ยแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่านแปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่านเพราะว่าคู่มือผมอยู่ห่างครับเอามาใกล้ไม่ได้ครับท่านเพราะมันใหญ่มากครับ แต่ตัวหนังสือตัวกระติ๊ดเดียวครับท่านตัวหนังสือตัวเล็กมากแต่ว่า เป็นแผ่นที่หนังสือที่เล่มเบิ่มเบ้อเลยครับท่าน แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้นะครับนี่สำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ